คุณผู้ชมคะและตอนนี้เราก็อยู่กับแบตเตอรี่ Atlas BX ค่ะ
ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าอะไรที่เป็นภาษาอังกฤษน้องแป้งก็จะไม่พูดอยู่แล้วนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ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 
ต้องบอกว่าวันนี้แบตเตอรี่ยี่ห้อ
Atlas BX ค่ะ
เอาอะไรมาจอยกันเป็น
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
all in one กับ QC Cardio คะ
อ๋อครับผมวันนี้แบตเตอรี่ Atlas BX เราก็เอาในส่วนของซีรีส์ตั้งแต่ซีรีส์เริ่มต้นนะซีรีส์เล็ก 40B 19L
ค่ะ
ซึ่งเป็นรถพวก City หรือว่ารถแจ๊สนะฮะกับซีรีส์ที่ขึ้นมาหน่อยก็พวก Toyota Vios Altis นะฮะ Vios Altis ขึ้นมาจอยกับทาง QC Car Audio นะฮะซึ่งเหนือจากนี้เราก็มีในแบตของไซส์กลางแล้วก็
อืม
ไปถึงไซส์ใหญ่เรามีเกือบแทบทุกไซส์นะฮะซึ่งจุดเด่นของแบตเตอรี่ Atlas BX เรานั้นก็จะใช้แผ่นธาตุตะกั่วบริสุทธิ์ 99% ในกระบวนการผลิตนะฮะซึ่งก็ผนวกกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุด
อืม
เป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะของ Atlas BX เราซึ่ง
อืม
สามารถทำให้แบตของเราเนี่ยไปอยู่ในสนามแข่งในระดับโลกได้นะ global ได้นะฮะ
อืม
ซึ่งแน่นอนแบตเตอรี่ที่ไปอยู่ในสนามแข่งระดับโลกนั้นนะฮะก็ต้องมีการปล่อยประจุไฟและการเก็บประจุไฟที่เร็วและแรงและต่อเนื่องมีประสิทธิภาพต่อแบตเตอรี่ทั่วไปแน่นอนนะฮะทางไงก็ท่านใดที่มีความสนใจในแบตเตอรี่ที่มีกำลังไฟแรงนะฮะในด้านของได้รอบที่สูงขึ้นนะฮะการเดินเครื่องนี่เบาลงแล้วก็การจ่ายไม่ในส่วนของการปรับอากาศหรืออะไรพวกนี้มีเสถียรภาพมากขึ้นก็อยากให้นึกถึงแบตเตอรี่
อืม อืม อืม
Atlas BX เรานะฮะเป็นแบรนด์เดียวที่ตอนนี้เรา
อืม
จัดจำหน่ายอยู่ทั่วประเทศไทยนะฮะโดยเฉพาะ QC Cardio นี่ก็สามารถ
อืม
กรุงเทพมหานครนี่คือ QC Cardio นี่หลักๆเลยนะฮะสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ร้าน
อืม
QC Cardio ราชพฤกษ์แห่งนี้ได้เลยนะฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมคะครบเลยเพราะฉะนั้นใครที่ได้ยินเสียงรถยนต์เลือกแบตเตอรี่เลือกกับแบรนด์นะเพราะเปรียบเหมือนอาหารที่ดีคุณผู้ชมเรากินอาหารที่ดีกระแสไฟที่ดีกินอาหารที่ดีเครื่องเสียงของเราก็จะสามารถถ่ายทอดเสียงที่ดีออกมาได้อันสมบูรณ์ <laughs> คนอะไรได้พูดได้เก่งขนาดนี้ <laughs> เจ๊ขำละ เป็นเด็กห้ามขำ
ทำใจไม่ได้
<laughs> เอาเป็นว่าเราไปพบกับ คนต่อไปกันดีกว่า คุณผู้ชมคะไปดูซิว่าใครจะมาตอกย้ำความเป็น Society ของ QC Cardio วันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณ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 ครับ
แบตเตอรี่ยี่ห้ออะไรนะ
Atlas BX ค่ะ
อย่ามันพูดได้คนเดียวพูดไม่ได้
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเราตื่นเดี๋ยวที่ตื่นเต้นนี่คือตื่นเต้นอะไรตื่นเต้น
ตื่นเต้นรถ
หน้าไม่ได้ดูว่าเป็นตื่นเต้นรถเลย
ตื่นเต้นรถโอ้ย
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ซับเหงื่อ
ครับชื่อกายนะครับเป็นสมาชิก QC Cardio นะครับมา
ค่ะ
2 ปีแล้วครับ
ร้านนี้เป็นรถเจ้าของรถ
ครับผม เจ้าของรถ Ford Ranger ครับ
อืม
ครับผม
คันนี้มีคอนเซปต์ยังไงคะ
คอนเซปต์ของคันนี้ก็คือครับก็คือเน้นด้านคุณภาพและเวทีเสียงครับแล้วก็ความเป็นธรรมชาติของเสียงให้มากที่สุดครับผม
ค่ะ
โอ้โหเพราะฉะนั้นใช้ front ของอะไรคะตัวนี้
ตัวนี้ใช้ front ของ Kenwood ครับ
แล้วระบบเสียงอื่นๆ
ระบบเสียงใช้ลำโพงของ Focal และก็ใช้ processor ของ Dyson ครับ
โอ้โหคือใช้แบบว่า high-end หมดเลยใช้ high-end หมดเลยทำไมถึงเลือกแบรนด์แบบว่า high-end มารวมกันแบบ
เพราะแบรนด์พวกนี้ส่วนมากเป็นแบรนด์ที่ดังครับและก็คุณภาพกับราคาสมเหตุสมผลครับ
แล้วทำไมถึงเลือกร้าน QC Car Audio คะ
ก็เป็นร้านที่มีชื่อเสียงด้านการติดตั้งเครื่องเสียงระบบ SQ อยู่แล้วครับ
อ๋
ครับผม
อ๋อ
อ
รู้จักเขามาจากไหนอ่ะ
รู้จักจากในเว็บบอร์ดนะครับ
อ๋อแล้วพอมาอยู่ด้วยเราเป็นยังไงทำไมถึงได้กลายมาเป็นสมาชิกอ่ะ
ก็
ในแบบว่า QC
ความเป็นกันเองของพี่ๆที่นี่ครับแล้วก็มีความรู้ความสามารถสูงครับคุยกันรู้เรื่องครับผม
คือเป็นสายเดียวกัน
เราก็คุยรู้เรื่องนะ
ครับ
<laughs> เราก็คุยรู้เรื่อง
เฮ้ยขายของในรายการว่ะ
<laughs>
ขายของกับลูกค้าพอลูกค้าอายุ22ปุ๊บแบบเราก็คุยรู้เรื่องนะ
เราก็คุยรู้เรื่อง
เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันว่าตลอดทั้งรายการนี้หมิงหมิงจะคุยรู้เรื่องไหมเดี๋ยวให้ลูกค้าเข้าไปสนุกข้างในกับ QC The All in One วันนี้ดีกว่าขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่
ครับผมครับ
ไปดู
ะ
ครับ
รถคันอื่นกันดูซิว่าจะทำน้องหมิงน้ำลายไหลได้ไหมคือหิวไงไป
หิว
คุณผู้ชมคะตอนนี้ป๊าแบงก็อยู่กับอีกหนึ่งคนรับเชิญเขาเรียกหนึ่งแขกรับเชิญหนึ่งคนรับเชิญกล้าใช้ภาษาแบบนี้เนาะเป็นพิธีกรหนึ่งแขกรับเชิญคนสำคัญที่คุ้นหน้ามากหนึ่งในสมาชิกของ
ค่ะ
QC Society ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ะ
ไม่เห็นคุณเลยอ่ะแนะนำอีกรอบได้ไหมค
อ่า
ไม่ใช่ว่าแกไม่คุ้นนะคือแกไม่มาเขาไม่คุ้นหน้าแกเหมือนกันแกต้องแนะนำตัวให้เขาฟัง
ะ อ๋อโอเค อ๋อ อ๋อสวัสดีค่ะชื่อหมิงค่ะโสดค่ะ
สวัสดีค่ะ
เขาเป็นผู้หญิง
อ๋อ แนะนำเผื่อคนอื่น
แป้งค่ะแป้งแป้งชื่อแป้งแป้ง
แป้งอันนี้ชื่อแป้ง
แป้งเหมือนกัน
แป้งเหมือนกันคนชื่อแป้งก็จะสวยจริงๆเราไม่ต้องมีคนข้างๆเราก็ได้ว่าไหมไม่รู้มันจะมาทำไมเ
อืม
ไล่ออก
นาะไล่ออกจริงๆมันไปยืนไกลๆก็ได้เนาะ
เอาไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
เอาไว้ก่อนกัน
เรา คนสวยเขามักจะใจดีเห็นไหม
มันว่าหนูไม่สวยค่ะอันนี้ดีกว่าคันนี้เป็นคันที่เท่าไหร่แล้วกับทำที่ QC Cardio มา
ถ้าทำที่ QC คันนี้คันแรกเอ้ยคันที่สองสิคันที่สองคันที่สองคันแรกเป็น
คันที่สองแล้วก็
รถเก่าไปละ
อันนี้ทำใหม่
ก็เลยคันนี้เอาไว้ พอดีว่าเปลี่ยนแนวบ้างก็เลยลองเอาคันที่มันลองเปลี่ยนแนวลองเอามาที่นี่เพราะว่าจากคันเดิมที่ใช้เนี่ยเอ้ยมันโอเคเรา
อ่าฮะ มันเป็นแนว SQ นะอันนั้นใช่
ใช่เราเอาเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่า จากที่เดิมกับที่ใหม่เราเอ้ยเราโอเคกับที่นี่ก็เลยเอามาคันที่สองคันที่สาม
happy อ๋อ
อ่า
คันนี้เป็นระบบอะไรคะ เป็นแนวไหนสไตล์ไหน
ก็เบื้องต้นก็คือเหมือนกับว่าเอ้ยตอนนั้นเนี่ยเราใช้คันนั้นเนี่ยเราอยากจะเอ้ยเวลาไปไหนแล้วเราเปิดมันไม่สุด
มันโชว์ไม่ได้ มันต้องมานั่งฟังกันเงียบๆ
ก็เลยแบบ อันนี้ดีกว่ามาถึงแล้วก็เอาเข้ามาขับจอดแล้วบอกว่าเอ้ยเราต้องการให้กระหึ่มให้ลั่น
กระหึ่ม
อ๋อลั่นใช้ภาษาว่าลั่นวะ
ให้ลั่น เราให้ลั่น
เอ
คือแบบ
อ
จอดแล้วคืออยู่ตรงอีกไปอีกสัก100 เมตรเลยได้ยินเสียงรถเรา
100 เมตรเราได้ยินเสียงอันนี้คือความรู้สึกที่ผู้หญิงอยากได้
อะไรอย่างเงี้ย คือ ใช่ใช่
คุณเป็นผู้หญิงยังไงคะคุณแป้ง
คือพอจอดปุ๊บเนี่ยอย่างก็ถ้าเกิดว่าตอนเนี้ยอย่างก็คือเปิดแล้วปุ๊บให้มันมีอะไรมองแล้วแบบให้คนต้องหันมามอง
อ๋อ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยก็คือ
อันนี้คือความคิดของสตรีนะคะ
ก็เลยขับเข้ามาแล้วก็บอกเฮียนบแบบนี้ก็จอดทิ้งเอาไว้แล้วให้เขาทำอย่างนั้นเลย
อ๋อแต่สิ่งที่สะดุดตาหนูคุณผู้ชมค่ะคือรู้อยู่แล้วว่าเขาเลือกใช้ของดีจากสายตา
อ่าฮะ
มันมีอีกหนึ่งงานซาวด้านหลังอะไรยังไงมีอะไรพิเศษไหมคะคันนี้
คือต้องบอกว่าต้องยกความดีให้กับเฮียนบเลยคือตอนที่ทำเนี่ยเอาจริงๆเลยคือเนี่ยจอดรถเพิ่งจะเสร็จแทบจะแบบอุ่นๆเลยแล้วแทบจะเนี่ยเพิ่งจะรู้ว่า
ค่ะ เออ ดูสิน้องหนูนมพองเลย
ทำอะไรไปบ้าง
โอ้
อ่ะไปถ่ายนิดเดียวร้อนไง
ร้อนมากเลยอ่ะ
คือเอารถจอดเอาไว้ทำเพื่อ เอาให้เรียบร้อยนะแล้วปรากฏว่า
ยังไงก็ได้ไว้ใจกันเลย
ใช่แต่ปรากฏก็คือเนี่ยเพิ่งจะเห็นก่อนหน้านี้สักครึ่งชั่วโมง
โอ้ยจริงเห
อ๋อ
เพิ่งเสร็จ
รอ happy มารู้สึกยังไงอ่ะ
ยังคือแบบว่าฟังเสียงก็คือน้องที่เขาทำน้ำปั่นเนี่ย ตอนแรกบอกว่าเอ้ยนี่เสียงรถใครอ่ะ นี่เสียงรถใครทำไมกระจกมันแบบตึกๆ
สั่นขนาดนี้
ก็เลยแบบหาพยายามเอ้ยอ้าวรถพี่นี่
อ๋อ
ก็เลยแบบเอ้ยโอเคนะเราขนาดว่าเราเบื้องต้นที่เราได้ยินเสียงรถตัวเองเนี่ยเรายังถามเลยว่าเฮ้ยเสียงรถใคร
รถใครดีจังแต่ที่หนูเห็นลำโพงด้านหลังหันหน้าออกหมุนได้
ใช่ หมุนได้ ใช่ก็คืออย่างที่กับแนวที่แจ้งพี่นพเพราะว่าปาร์ตี้เพราะฉะนั้นเปิดขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องเอ้ยเราจะปาร์ตี้กันนอก
ค่ะ
อ๋
รถอ่ะ
แล้วก็ต้องลำโพง
อ
มันก็ต้องหันออกมาใช
หันหน้า แต่ว่าถ้าแบบว่าอยากฟังคนเดียวสวยๆมันๆในรถก็ลำโพงหันกลับมาหาเรา
่ ใช่เวลาปิดประตูปุ๊บปิดทั้งหมดมันก็จะหันออกมาหาเข้ามาหาเราใช่ใช่
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะเราเอาอย่างนี้ดีกว่าคือแทบไม่ต้องถามเลยว่าคนนี้ทำไมถึงยังอยู่กับพี่นพนานแบบนี้อยู่กันแล้วก็ทำต่อเนื่องหลายคันด้วยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเราให้เขาบอกดีกว่าว่าสำหรับใครที่อยู่ทางบ้านแล้วอยากมาร้านพี่นพจะบอกอะไรเขา
อ่ะ ค่ะ
ต้องบอกเปลี่ยนเป็นบอกแผนที่ดีกว่าเพราะว่า
โอ้โห
เรื่องคุณภาพเนี่ยคือ ของอย่างนี้มันต้องลองอะค่ะไม่ลองไม่ได้
ได้มา
เออ
บอกแผนที่กันเลยดี
บอกแผนที่ดี
ใช่ใช่
กว่า
กว่า
บอกแผนที่ดีกว่า
ยังไงบอกมาเลย
บอกแผนอยู่ราชพฤกษ์มาง่ายๆเลยคริสตัลมาเดี๋ยวคริสตัลดีกว่าเพราะว่าถามว่าดีไหมบางทีคนเราอะแนวการฟังไม่เหมือนกัน
อ่า
อือหื อ
เราบอกว่าดีคุณอาจจะว่าไม่ดีเพราะฉะนั้น
ขับเข้ามาเลย
ขับเข้ามาลอง
แล้วจะได้รู้ว่ามันดียังไง
ใช่ส่วนใหญ่เข้ามาแล้วก็ไม่หลุดอะค่ะ
ว้า
เท่าที่เห็นเพราะว่าแทบจะนอนที่นี่แล้วตอนเนี้ย
คือหนูเจอตลอดคุณผู้ชมค่ะนี่เป็นอีกหนึ่งสมาชิก QC Society ที่เขาเหนียวแน่นมาแล้วออกไม่ได้จริงๆเดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปว่าพอมาแล้วหลงเสน่ห์อะไรกับ QC Car Audio วันนี้ต้องขอบคุณคุณแป้งขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
เดี๋ยวไปปาร์ตี้กันข้าง
ขอบคุณค่ะ
ะ
ในไปดูคันอื่นกันดีกว่าไปหนึ่งไป
ร่าเริงมาก